สวัสดียามมื้อแลงค่ะทุกคนแลงนี่พากันได้หยังกินแลงเนาะแนวกินแลงของเฮามื้อนี้เฮาก็ว่าเฮาสิต้มจืดซี่โครงหมูใส่ฟักมื้อวานนี้ก็ได้ย่างเลาะเบิ่งข้างบักฟักเนาะค่ะก็ไปเห็นบักฟักอยู่สองหน่วยที่พอแกงก็เลยว่าสิเอามาต้มจืดนั่นล่ะที่เฮาสิออกไปเก็บฝักเนาะค่ะเฮาก็สิมาดังไฟข้างหม้อไว้ก่อนที่นี่เฮาก็สิเอาซี่โครงหมูนั่นลงไปต้มไว้เลยเพราะว่ากว่าซี่โครงหมูสิเปื่อยเนาะค่ะเฮาก็ออกไปเอาฝักกลับมาพอดีนั่นล่ะเนาะที่นี่เฮาก็สิมาช้อนฟองออกให้เบิดก่อนนะค่ะเฮาจังสิออกไปทงเฮาบ่ช้อนฟองออกน้ำซุปของเฮามันก็สิขุ่นเนาะค่ะที่นี่ก็คิดได้เนาะค่ะว่าลืมใส่ขนอลงไปนอที่เฮาซื้อมาไว้อยู่เฮือนก็เบิดพอดีเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาจะค่อยซื้อมาใส่ทีหลังก็ได้ระหว่างที่เฮาค้างหม้อไว้เนาะค่ะเฮาก็สิออกมาเก็บบักฟักอยู่สวนฟักเครือนี่เฮาก็ปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงแล้งๆพุ่นละเนาะค่ะช่วงนั้นมันก็แล้งก็แดดคักอีหลีได้แต่ฝนตกลงมาใส่เท่านั้นล่ะบักฟักของเฮาหน่วยงามๆค่ะพี่น้องก็กำลังพอดีแกงเลยสดพร้อมแต่เฮาได้บักฟักแล้วเฮาก็จะกลับเข้ามาครัวเนาะค่ะกลับเข้ามาก็พอดีซี่โครงหมูเปื่อยที่นี่เฮาก็สิมาปรุงรสเลยเฮาก็สิใส่รสดีผงชูรสซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลจักหน่อยเนาะค่ะแต่เฮาปรุงรสเสร็จแล้วเฮาก็สิมาฝานบักฟักเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องบักฟักที่เฮาปลูกหน่วยงามงามๆอ่อนๆเลยเอาไปแกงใส่ไก่คือสิแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง
ส่วน ก่อน แล้ว แล้ว ค่ะ บัด ขัน ใน บัก ช่วง พอ หน่วย พอ แล้ว พอ ฟักเฮาก็สิใส่แค่หน่วยเดียวก็พอเนาะค่ะคันใส่สองหน่วยก็ย้านมันหลายโพดแหม
กะว่าแกงกินคาบเดียวเบิดนั่นนะ
อยู่บ้านเฮาก็บ่อึดแนวกินแนวอยากเนาะค่ะให้แต่เฮาหมั่นปลูกอันใดก็พอได้กินอยู่เนาะค่ะ
พอแต่ฝานบักฟักเสร็จแล้วเฮาก็สิมาสับบักฟักเป็นชิ้นๆเนาะค่ะหน่วยใหญ่ๆจังซี่ก็พันได้แก่เด้อเนื้อหลายพร้อมแล้วเฮาก็สิเอามาใส่หม้อแกงของเฮาเลยค่ะ
เห็น แล้ว ตอนนี้ต้มจืดของเฮาก็เริ่มส่งกลิ่นหอมตำดังแล้วเด้อ
เมนูนี้บ่แม่นแต่เด็กน้อยเด้อค่ะที่มักคนใหญ่ก็มักกินคือกันเด้อ
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีแม่นบ่ค่ะพี่น้อง
พอแต่เฮาใส่ฝักลงไปแล้วเฮาก็สิค้างหม้อไปอีกสักพักเนาะค่ะให้ฝักของเฮามันสุกในระหว่างที่รอฝักสุกเฮาก็สิไปหาเก็บหอมมาใส่เนาะเฮาก็สิไปเก็บเอาต้นหอมกับใบขึ้นฉ่ายเนาะค่ะมาใส่อยู่ในสวนหน้าบ้านของเฮาก็มีพอได้เก็บอยู่เนาะค่ะเก็บมาแล้วเฮาก็สิเอามาล้างน้ำบัดทีนี้เฮาก็สิเอามาหั่นใส่หม้อเลยทีนี้เฮาก็สิทำการคนๆจักหน่อยนะคะต้มจืดซี่โครงหมูใส่ฝักก็เป็นอันเสร็จพิธีตาต้มจืดของเฮาก็เป็นตาสดอยู่เด้อค่ะทุกคนแต่เฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาสวนผักต่อเลยเนาะค่ะพอดีว่าเฮาเฮ็ดแปลงผักไว้แปลงนึงใส่ฝุ่นไว้ตั้งแต่เช้าๆแล้วละเฮาก็ตั้งใจว่าเฮาสิปลูกหอมแบ่งเนาะค่ะแบ่งเฮาก็จะลกมาแต่สวนครัวหน้าบ้านของเฮานี่แหละค่ะอยู่เฮือนมันก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะเฮาก็เลยสิลองเอามาปลูกอยู่ทงเบิ่งนั่นนะก็ว่าสิออกมาตั้งแต่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วพุ่นละก็มัวไปเลือกเสื้อผ้าให้ลูกสาวอยู่เนาะก็จนว่าค่ำที่ว่าลูกสาวคนใหญ่เพิ่นสิไปกรุงเทพเพิ่นครูสิพาเพิ่นไปแข่งว่าเพิ่นแข่งอีหยังดอกเนาะค่ะเพิ่นผ่านเข้ารอบก็เลยได้ไปแข่งต่ออยู่กรุงเทพก็เลยหาเตรียมเสื้อเตรียมผ้าให้เพิ่นนั่นนะแต่เลือกเสื้อเลือกผ้าเสร็จแล้วเฮาก็สิออกมาปลูกต้นหอมต่อเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้ว หน้า พอ เฮา พอ หอม ปลูก ที่แรก แต่ พอดี จัก เฮา พอ อันดับ
แรกเฮาก็จะพรวนดินผสมกับฝุ่นขี้งัวก่อนนี่เฮาก็จะเกลี่ยแป้งให้มันเสมอกันแล้วก็ตักน้ำมาหดเนาะค่ะที่นี่เฮาก็จะเอาต้นหอมแบงนั่นมาเด็ดใบออกเบิดเลยเนาะค่ะเฮาจังเอาลงปลูกเฮาเด็ดใบออกมันค่อยสิแตกยอดออกดีเนาะค่ะผักแป้งนี่เฮาก็บ่ได้เอาไม้ไผ่มาเฮ็ดขอบนะคะทุกคนจากว่าไม้ไผ่อยู่สวนเฮาก็มีแต่ลำใหญ่ๆแหมเฮาก็เลยขี้คร้านตัดก็เลยสิปลูกไปก่อนเนาะค่ะมื้อใดมันเฮาจังสิตัดไปใส่ทีหลังก็ได้จักว่ายามใดบุล่ะเนาะในหัวนี่ก็คิดอยากจะปลูกอันนั้นอันนี้หลายอย่างหลายแนวเลยเนาะค่ะเฮ็ดเทื่อเดียวบ่ได้เนาะค่ะแต่เฮาก็สิค่อยปลูกค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะขนาดถั่วฝักยาวซื้อมาตั้งแต่
แล้วที่ แล้ว ถ้า แป้ง เนื่อง เฮา ก็ มันก็ แต่ ดนๆก็จั่งมันได้ปลูกอยู่ได้
คันแม่นปลูกก็คือสิงามแล้วว่าเนาะสมกับซื้อมาดนล่ะแหม
แต่จั่งใดจั่งใดเราก็สิหาเวลามาปลูกจนได้ล่ะ
พอแต่เราปลูกต้นหอมเสร็จแล้วเราก็จะตักน้ำมาหดอีกเนาะค่ะหอมที่หลกมาก็บ่พอซ้ำดอกพู้นล่ะเนาะเราจั่งสิหลกมาปลูกใหม่
ต้นหอม มื้ออื่น